เพราะว่าอะไร เล่าสาเหตุหนึ่งปริมาณขยะเยอะ เยอะกว่ารถที่เราจะวิ่งรถวิ่งไปไม่ได้น้ำท่วมอันที่หนึ่งทำไมเยอะรู้ไหม เราไม่แยกขยะ เราไม่แยกขยะ เมื่อก่อนเราเคยเป็นอย่างนี้นะเมื่อก่อนขยะมหาลัยวิ่งวันละสองเที่ยว เราแยกขยะมาเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยสามปีแล้วสี่ปีแล้วเราเหลือแค่อาทิตย์ละเที่ยวหนึ่ง เราไม่แยกขยะ พอแยกขยะปุ๊บเนี่ยมันก็เหลือวันละเที่ยว จากนั้นทีมการนี้ก็กลับมาที่เดิมกลับมาแยกขยะ เมื่อพาพาแยกขยะ ครับเอ่อ ลอง ต่อไปเนี่ยเราทิ้งเนี่ยเรารู้แล้วเป็นลูกศาสตร์เนาะแต่ไปเพิ่มรายละเอียด ไป ทำไมถึงมาขายหน้าหอ บอกบอกว่าไม้ลูกชิ้นมหาลัยเราห้ามไม้ลูกชิ้นเนี่ย ปลายแหลมเราไม่ให้ขาย ไม่ใช่ครับ เราเราอาจจะเพิ่มจำนวนเพื่อต่อได้หรือว่าเอาอย่างนี้ เอ่อเอาถุงไปแยกต่างหากไปเดียวก็ได้ แยกเรามาเรามา ใครใครไม่ใช่มาหาแต่ มามาเข้ามาร้อนร้อน มา ไหนของลูกสาวอยู่ไหนไอ้ต้องใคร ไอ้ต้องใคร ของลูกสาวนะ